เห็ดอีกแล้วอื้อเห็ดละโงกบ่นี่อื้อ <laughs> เห็ดละโงก ฮู้ฮู้ย นี่พี่น้อง เห็นบ่เนอะเห็ดอีหยังออกเต็มอยู่นี่เนอะ ฮะ นี่ อุ้ย ว่าแต่เห็ดกินเหรอ ฮะ เห็ดหยังนี่พี่น้อง โอ้ยยายสอนมาแต่เห็ดปวกเบิ่งไปจี้ๆอยู่นี่มันแม่นบ่นี่ น่ะน่ะ โอ้ย จะมันแต่งจะมันแต่งคือเห็ดปวกเนาะโอ้ย เบิ่งขามันยาวๆเองแหมนี่มันเต็มๆอยู่พี่น้องนี่ อุ้ย นั่นพี่น้องเห็ดปวกว่ะเนอะ หึ แม่หยัง ออกบ่
นี่อยู่แต่ว่ามัน
มีแต่ขวยหมด
นี่ละพูดมันละพูดให้ขาวเลยเจ้าก็พูด มันกินขึ้นเอาบ่บัด กับอะไร
นี่
เออนั่นแหละ
อืม
หัวเอ่ยนั่นออกหัว
มันแก่บ่เอาไปดอกเนาะมันเฒ่ามันเฒ่า
มันเชื่อ นี่คือ
นี่ พี่น้อง ดอกบักงามหนึ่ง พุ่นเต็มอยู่พุ่นก่อน เก็บไปก่อน
หาเห็ดก็ต้อง
อืม มันออกอยู่ตัว เอาเอาให้ยายก่อน ห้อยเขามาเคลียร์แล้วนี่ ห้อยผู้ใดบ่มาหาก่อนหมู่เฮาอีก
อ๋อบอกคืนแถวนี้น้ำหมา
อะไรเขาเคลียร์ไปเบิดแล้ว
หาเห็ดตอนบ่าย
ตอนเที่ยงที่ตอนบ่ายบ่ายโมง
เช้าหาไม่เป็นยังนอนไม่ตื่น
<laughs> แก่แล้วว่าเอาดอกพี่น้องเฮ็ดสิ อืม กำลังออกคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ เออปีน ดอกบักใหญ่เก็บให้ยายก่อน สวัสดีจ้าไปทางการได้จ้า มื้อนี้สิพามาหาเห็ดทานได้จ้าก็เห็นแน่อยู่ตีพี่น้อง มามันลุ้นเบิ่งว่าสิไปทั้งพุ่นทั้งโบสถ์พุ่นบ่ทันได้ไปต้องเบิ่งเห็ดขาวก่อนเนาะ เเคลียร์บางก่อนเห็นใบตองมันเพิ่งอยู่พี่น้อง เฮ้ย โอ้ยนี่ ตัวนี้แม่นคัก โอ้ย อืม อืม บ่ได้มาหาหลายมือแล้วพี่น้องเฒ่าถิ่มเบิดทำยายสอน นี่พี่น้องเฮ็ดซิมนี่ กำลังออก นี่ตัวนี้กำลังงาม อือ อือ เฮ็ดต่อต่อไม่แข็งเลยนี่พี่น้อง กินได้ลาบได้ ปาดตั้งแต่เฮ็ดปวด ชุ่มในไตใหม่ มันกินบ่ได้เนาะพี่น้อง
มันบอก
เออบอกขี่ไปปุ่น โอ้ย เขาเคลียร์จนแตกแน่แน่นหมานหมดละพี่น้อง เคลียร์แตกไปเลยก่อนเอ้ย ข้างแต่ไปทางปุ่น จักเฮ็ดยังกูนี่ออกแนมหาขานก็บ่เห็น
หมา หาหัวโซ่ทั้ง
เฮ็ดถึง เฮ็ดยังล่ะพี่น้อง เอ้ย ว่าแต่เฮ็ดปวก ออกเต็มเลยแม่พี่น้องนี่ กินได้บ่ล่ะ
เฮ็ดเรือ
หึเฮ็ดเบื่อบ่โอ้ยยังแข็งแท้
นะเฮ็ด
หึ
เฮ็ดเรือถึงก็แสดงไก่เฮ็ดปวกออก
เฮ้ย นี่จะดูจะดีอยู่พี่น้องนี่ นี่ โอ้ยก็มาลมแล้วเด้อนาดไว้อยู่เนาะ เนาะงามคักเนาะ
แต่ทางบ้านเขากินได้สอน
ฮะ
ทางบ้านเขาเขากินได้เลยเฮ็ดเลย
อืมพี่น้องอู้ปั้นเห็ดปวกใหญ่เนาะ
เฮ็ดแต่ใกล้ๆเลย
มึงอยากจับนี่ จับได้ก็จับอยู่แล้วอาหารกินดอกพี่น้อง
พ่อแม่
มาหอยก็เป็นเห็ดเบื่อ
แม่พัด
โอ้ยแลนเอาสั่นของเครือมา
นี่เลยเอากล้วยมาปลูกเนี่ย
โอ้ย ไฟเอามาปลูก
ที่ลงตาจิตถึงตัว
อ๋อ
เวลาไปเอาไปต้องเขาไปเอาหยาก
เน้นต้นมะเข่ง
แบบนี้ตัว
หืม
แก้
มันทำไมหนามันหรอวะ
เปิดใหม่เอา
เกยเกยเกยของเครือ
เดี๋ยวมาแล้วก็หาซื้อไปเถอะเนาะ
สุดจะได้ยุ่งที่กิน
ปี
<laughs> พี่น้อง แม่นเฮ็ดอย่างละนี่คือ โอ้ยเฮ็ดอันเดียวๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าแต่เฮ็ดบวกตาบ หืม โอ้ยยุ่งหลายน้ำปลายอันนี้น้ำยุ่งมันหลายๆกัด บ่มีดอกพี่น้องเอ้ยสิออกเมื่อแล้วแหละ ถ่ายแต่เฮ็ดเบื่อเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่ง
ตาไม่ไงพวกเห็นมันตื่น
<laughs>
มาได้สักดอก ปากนี่นะมึงนะ
เมื่อละพี่น้อง บ่มี เอากวดหาเห็ดแล้วบัดนี้
เฮ็ดรุ่นใหม่ทางขวดหาเอา
กวดหาเห็ดหลุนใหม่เอาขาดขาดเอาว่าซะ
หลวงตาสวัสดีค่ะ
กินบ่ได้ โอ้ยมาหอเทือนล่ะพี่น้องมึงยิงแต่ยุ่ง พี่น้องเอ้ยมาหอเทือน <coughs> โอ้ยยายก้อนเห็ดอีหยัง หือ
เก่ง
ไปแกล้งหยัง
แกงไก่
เก่งไก่
<coughs> ตายเลยพี่น้อง
โอ้ย อ่ะ เบิ่งพี่น้องก็ได้พ่อตุ่มอยู่ดอกนี่
โอ้ยยายสอนได้สิไปได้ยายสอนว่ายายนั่นว่าบ่มีดอกเขาไปไปกระสอบแล้วยายซ้ำว่าลบแม่มาเงื่อนแล้วน้ำหากระสร้างเด้อกูว่ามันก็ต้องเอาบักเพลง
ก็ มีหรือข่อยยางจนว่า
เอ้ยแม่น
นี่ขนาดเท่านี้เพิ่นหาเพิ่นยังบ่เห็นเนี่ยบ่เพิ่นขางคนละทางเองนี่ นี่ก็บ่ได้อยู่หน้าปกติ
เขาได้เอามาเป็นกระสอบแล้วตัวเอื้อยมันวางสี่สามนั่นว่าเนาะ
ตาม
โอ้ยกูบอกไปดอกเด้อขนาดว่ามันก็ยางหานะพังขา
นี่ไม่มันกับผูกกันนั้นอยู่บนหันเอง
บอก
เดี๋ยวสิแม่งนำบ่
เออ
แม่นนะ
เอ้ย
จบคลิป
เออ มันมาท่านใดอ่ะนี่
แต่ดอกใหญ่อยู่ตีดอกมันอยู่ในป่าหญ้าได้ไม่แป้งก็บ่ได้เลย
ไม่แป้งก็มาแต่พร้อมกู้เนาะแม่นบอก เบิ่งแดดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง พูด แดดจังได้จังเปียงเปียงคักแท้ อื้อมันได้กระตาหนึงเพิ่นหิวเมื่อเฮือนเพิ่นล่ะพี่น้องพุ่น <laughs> เออ แค่นี้เด้อจ้าเด้อพี่น้องฮักสุขูสุคนเด้อจ้าบ่ได้เฮ็ดดอกจ้าไปเล่นซื่อๆ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนบ๊ายบายรักนะคิดถึงทุกคนนะคะ <laughs> พุ่นเบิ่งแดดเปรี้ยงๆ